สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะไปวิ่ง Grab เป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาดูกันว่าวันนี้ทั้งวันผมจะได้เงินกี่บาทแล้วก็จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะไปวิ่ง Grab วันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะวิ่งได้กี่บาทแล้วก็ผมจะวิ่งไปกี่กิโลแล้วก็ผมจะใช้น้ำมันไปกี่บาทนะครับแล้วก็วันนี้คือผมจะไปวิ่งแบบจองตารางงานเหมือนเดิมนะครับก็คือผมจะจองตั้งแต่รอบ สิบโมงถึงบ่ายโมงแล้วก็อีกรอบคือตอน สามโมงถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายคือตอน หกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเก็บอินได้ถึงหลุมอะไรแล้วก็จะได้ทั้งหมดกี่งานกี่บาท ไปไปกันเลยนะครับ สำหรับกราฟสี่เก้าหกครับพี่ ขอบคุณครับ ออเดอร์แรกวันนี้นะครับ อันนี้เป็นงานพ่วงรับร้านแรก ถ่ายรูป ส่งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อร้านที่สอง เก้าหกสี่นะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็มาถึงร้านที่สองก็ได้อาหารมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่ง แล้วก็ไปส่งให้กับลูกค้ากันนะครับ ออเดอร์นี้ลูกค้าก็อยู่ข้างๆนี้เองนะครับ ลูกค้าก็ให้เอาวางไว้ได้เลยนะครับ ก็วางแล้วก็เขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะครับ ไปต่อลูกค้าคนที่สอง ลูกค้าคนที่สองก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงละ ลูกค้าให้ไปส่งตรงประตูสอง ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เจอแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ
อืม
สแกนจ่ายได้ป่ะ
ได้ครับ
ใช่ไหม
ขอบคุณครับ Thank you.
ครับ
ออเดอร์นี้ก็เป็นออเดอร์เก็บเงินสดนะครับ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาท แต่ว่าลูกค้าโอนมานะครับ ไปกันต่อ ลุ้นกันต่อ ตอนนี้ สิบโมงครึ่ง รอดูว่าจะมีงานอีกทีตอนกี่โมง ตอนนี้ก็อยู่โซนแบบขอบขอบเขตด้วยก็น่าจะงานหางานยากหน่อย เดี๋ยวต้องเข้าไปในตัวกลางๆเขตนะครับ งานที่สามมาแล้วนะครับ กดรับไปก่อนนะครับ ว่าแล้ว เป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ สวัสดีครับ ออเดอร์ เก้าหนึ่งสอง ครับพี่ ขอบคุณครับ ได้รับมาแล้วนะครับ รอไม่นาน เอ่อ เจ็ดทับหนึ่งศูนย์ครับ ใช่พี่ ครับ ที่ ที่รปภนี่นะครับ ห้อง เจ็ดทับหนึ่งศูนย์นะครับ ใช่ครับ ออเดอร์นี้ลูกค้าก็ให้เอาวางไว้เลยนะ ก็ นี่แหละ จบงานที่สาม มาเลยครับ งานที่สี่มาแล้ว เป็นแอปเลยนะครับ อืม ลุย ดูครับ แต่ละคนคือ น้ำหลายแก้วเลย อืม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เนี่ยนะครับ ส่งปุ๊บงานเด้งเข้ามาอีก กดรับไป สวัสดีครับ Grab เจ็ดห้าหกครับ ขอบคุณครับ ออเดอร์นี้ก็มาถึงแล้วก็ได้เลยนะครับ สวยงาม สวัสดีครับ อันนี้ของคุณแอนนะครับ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ครับพี่ ยี่สิบครับ อืม ขอบคุณครับ นี่นะครับ ตอนนี้หกโมงสิบสี่นาที ตอนนี้ได้มา สองร้อยห้าสิบเก้า เพชร รอดูว่าเดี๋ยวจบวันนี้จะได้ทั้งหมดกี่เพชร เอาครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งเสร็จแล้วนะครับ จบงานสุดท้ายไปแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้สามทุ่มยี่สิบสี่ ทั้งวันผมวิ่งได้ ยี่สิบห้า งาน แล้วก็ได้ หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทนะครับ วิ่งตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มครึ่ง แล้วก็ Incentive นะครับ ได้ สี่ร้อยสิบสี่ เพชร แตกถึงหลุม สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปสรุปรายได้ที่ห้องกันให้ดูอีกทีนึงนะ มาครับ เราก็จะมาสรุปรายได้กันนะครับว่าผมไปวิ่ง Grab วันแรกของปีอ่ะผมจะได้กี่บาท อ่ะ ก็คือรายได้ทั้งหมดนะครับ ผมได้ หนึ่งพันห้าสิบแปด บาท Incentive ที่ผมทำได้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เขาก็โอน Incentive มาให้ผมแล้วนะ ก็คือนี่นะครับ ผมทำแตกถึงหลุม สี่ เนาะ ก็เลยได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองหก บาท รวมๆทั้งหมด สาม อันนี้ก็คือเป็น Incentive แหละ ก็คือได้ สามร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ ก็บวกอีก สามร้อยเก้าสิบสาม เท่ากับผมวิ่ง Grab วันแรกของปีนี้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ วิ่งตั้งแต่ตอน สิบโมงถึง ห้าทุ่มครึ่ง ก็ประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องค่าน้ำมันนะครับ ตอนผมออกไปผมเติมเต็มถัง แล้วก็ตอนผมกลับมาผมก็เติมเต็มถังเข้าไปนะครับ ก็หมดไป หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ อ่ะ ถ้าสมมติลบค่าน้ำมันหมดไป หนึ่งร้อยสิบห้า เท่ากับหักค่าน้ำมันผมจะเหลือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก บาทนะครับ แต่ว่าเรื่องค่ากินอะไรพวกนี้ผมไม่ได้คิดมาเนาะ อ่ะ อันนี้คือหักแค่ค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็วันนี้ผมวิ่งไปกี่กิโลนะครับ ก็คือตอนผมออกไปอ่ะเลขไมล์ผมอยู่ที่ สามพันสอง กิโลนะครับ แล้วก็ตอนผมกลับมาก็คือเลขไมล์ผมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลนะครับ อ่ะ ก็เอา หนึ่ง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ลบกับ สามพันสอง กิโล เท่ากับวันนี้ทั้งวันผมวิ่งไป หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโล ได้ หนึ่งพั สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ค่าน้ำมันก็คือหมดไป หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ก็ ถือว่าคุ้มไหมล่ะครับ วันแรกของปีนี้ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ปีนี้ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ แล้วก็ทำอะไรก็ ขอให้โชคดี ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาทุกคนนะครับ เฮงๆกันนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ